ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ มีอะไรนำเสนอดีๆครับนี่ครับ คือลูกกบลูกอ๊อดกบนะครับในบางตัวก็ยังเป็นลูกอ๊อดลูกฮวกอยู่เนาะ อีสานเหนือเขาเรียกฮวกเนาะ ภาคกลางเราลูกอ๊อดนะฮะ อันนี้เป็นคอกที่3นะครับ ของคอก กบ ของเรานะครับคอกที่3คอกที่1ก็เริ่มโต แล้วครับ อันนี้หางเพิ่งหมดนะครับนะฮะเห็นไหมเริ่มจับมาแล้วครับครบ1 เดือนนะครับ เนี่ย คาดการณ์ว่าน่าจะประมาณมีประมาณสัก1,000 กว่าตัวได้นะครับเนี่ย เดี๋ยวต้องเติมน้ำให้เขานะ ยังไม่หมดนะครับกินอิ่มจัดท้องพุงพริกเลยครับอ๊อพริกเนี่ย ฮะ อิ่มจัดนะครับ กินเยอะจัด พุงป่อง พุงป่องอารมณ์ป่องแข็งเลยครับ เดี๋ยวต้องเติมน้ำให้เขานะฮะ เติมน้ำให้หน่อยฮะ ให้เขาว่ายน้ำเล่นน้ำกันไป ส่วนที่ มีหางก็เริ่มเกาะ เฮ้ยไม่มีหาง ก็เริ่มเกาะอันนี้นี่โฟมเลยนะ เดี๋ยวจะจมน้ำตาย เดี๋ยวมันมีเยอะๆเราก็จะเอาแผ่นโฟมไปนี้ใหญ่ๆนะฮะให้เขาจับมาฮะ เราจะไล่ๆกันไป เมื่อกี้เห็นแวบๆกบตัวผู้โดดข้ามมาอยู่ในตรงนี้นะ ก็ให้อาหาร กบ เล็กครับตั้งแต่เป็นลูกอ๊อดตัวนี้เลยครับเราให้อาหารฮะกบยี่ห้อนี้เลยนะครับเนี่ยพี่น้อง เนี่ยดูแล นี่ กบนี้เลยครับเนี่ย ซุปเปอร์ มิกนะฮะถุงละ200 บาทนะ ให้กบให้ปลาดุก ให้เลย ให้ตะภาพแล้วก็ ให้ปลาครับ มีโปรตีนสูงถึง 42% นะครับเนี่ยฮะ 42% ตามนี้ครับ เนี่ย ส่วนลูกกบชุดแรกครับที่เราว่าเนี่ย จะสังเกตตัวเล็กๆเลยฮะเล็กสุดนะครับเนี่ยเป็นกบรุ่นแรก นี่จะเป็นตัวผู้เป็นส่วนใหญ่ครับ เนี่ย จับกันนะฮะ นี่นะฮะ นี่ตัวเล็กเล็กสุดเลยครับกบรุ่นแรกเนี่ยไอ้ท้องขาวๆเนี่ยนี่รุ่นแรกนี่ ชุดนี้รุ่นแรกนะครับเนี่ย ในส่วน กบหนุ่มเนี่ยนะฮะ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แล้วเนี่ย นี่กบรุ่นแรกของเราที่เพาะเลี้ยงเองนะ รุ่นแรกยังประสบการณ์ยังไม่มีเท่าไหร่นะ ก็คือเราปล่อยระบบระบายน้ำออกครับ ปรากฏว่า ลูกออสมันออกตามรูระบายน้ำเนี่ยไม่ออกอยู่กองตรงนี้ครับมานั่งดูแล้วน่าจะใช่ เราเปิดทิ้งไว้ตลอดเลยน้ำ ค่อยออกเรื่อยนิดๆนะครับมันก็ออกมา แต่คราวนี้เรารู้ครับเราเติมแค่ พอดีรูระบายแล้วก็จะปิดไว้ครับ แล้วถ้ามันสกปรกจะจัดเราก็ถ่ายออก แล้วก็ปิดน้ำให้เขาใหม่เติมน้ำให้ดูกับเข้ากับรูระบายนะฮะ จะมีรูระบายให้เขาอยู่นะครับเนี่ยในตัวผู้เขาแอบมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวสักพักเราก็จะระบายน้ำออกแล้วครับ2 วัน 3 วันระบายน้ำทีครับ เพราะมันจะมีทั้งเศษอาหารและ อุจจาระของเขานะครับอยู่ด้วยกัน ต้องระบายน้ำให้เขาใหม่นะครับเนี่ย2-3 วันระบายน้ำทีหนึ่ง นี่ก็เริ่ม มี แข้งมีขา บางตัวในครบก็ขึ้นเกาะนี่ก่อนแน่ๆน่าจะพรุ่งนี้ครับเราจะระบายน้ำ ส่วนวันนี้เราก็จะ ให้เขา เติมน้ำให้เขาเข้ากับรูระบาย แต่ถ้าโตขนาดนี้นะครับ การที่มันจะออกรูระบายก็ออกไม่ได้แล้วครับน้อยมาก ที่จะออกได้ ส่วนพ่อมันพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันเราก็จะแยกต่างหาก นี่ อันนี้ส่วนคือแม่พันธุ์กบนะฮะมีอยู่ 6-7 ตัว เนี่ยอยู่นี่ นี่เราจะแยกไว้ครับประมาณ15 วันหรือ20 วันก็แล้วแต่ครับ เมื่อครบ15 วันหรือ20 วันเราก็จับไปลงในบ่อตัวผู้ ให้เขาผสมพันธุ์กันใหม่ เพื่อออกลูกออกหลานในรอบต่อไปนะฮะ อาหารเราก็ให้ตามปกตินะครับอันนี้ชุดนี้เป็นตัวผู้ทั้งหมดนะครับพี่น้อง กับกบชุดหนึ่ง โอเคครับสวัสดีครับ